พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้เสียงเปลี่ยนเลยพี่น้องเฮา
อืม
หลังจากที่จวดจาดนะครับกับเสี่ยกอบนะครับ
เจ้าสั้นลูกสาวเจ้าสั้น
ก้อยปลาเป็นเหตุพี่น้องครับสังเกตได้เลย เสียง หายเลยนะครับ
มา
วันนี้พาพี่พาน้อง มาเบิงมาเลือกมาชมนะครับ ควาย เฒ่าเก่าพี่น้องเฮาควายผู้เฒ่าเก่าเพิ่น หามาแบ่งสู่พี่สู่น้องนะครับ โอ้ยผมมาเห็นเขาควายตัวนี้ผม เคลื่อนว่าอะไรล่ะ มักนะครับมักเขาทรงนี้นะครับ ผมว่าเขาคือยัง ทรงเดียวกันกับนางพญาของเสียบินบรบือไหมพี่น้องเฮาเนี่ย นะครับเป็นควายสดๆอยู่ครับแต่ว่าเป็นควายเขาสวยพี่น้องเฮาเนี่ย ได้การขนาดเลย เอาเพิ่นสิเปิดจักโตจังไดมาหุ่นจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาแน่พ่อ
อันนี้พ่อบุญมา
เดี๋ยวพ่อใหญ่บุญมาเนาะ
พ่อบุญมา บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
ครับบ้านกระนวน ขึ้นตำบลกระนวน อำเภอซำสูงขอนแก่นเฮานี่เนาะพ่อเนาะ
จังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทรเราก็จื้อบ่ได้ดอกพี่น้องเฮานี่เด้อเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ เพื่อสะดวกโทรสะดวกอยาก โทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ064 057 0803พี่น้องครับนี่เป็นเบอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮา สองตัวมาพอมานี่ครับ
มือนี้มีสองตัวมือนี้มีสองตัว
ก็ราคาบ่ถึงแสนตัวเนาะ
บ่ถึง <laughs> ราคาบ่ถึงแสนหรอก <laughs>
นี่พี่น้องเฮา ราคาบ่ถึงแสนพี่น้องครับ ก็มีพ่อมาแบ่งมาปันพี่น้องถ้าเทียผู้ใดอยากได้นะครับไปพัฒนาต่อ
เออ
เอาตัวแรกพี่น้องมาเบิ่งว่านี่
ตัวแรก
เป็นได้พอรายละเอียดคุ้ย
รายละเอียดกล้วยตัวนี้ลูกสาวเจ้าสั้น
ลูกเป็นลูกสาวเจ้าสั้นเนาะ
ลูกสาวเจ้าสั้นนี่ผู้นี้ลูกสาวเจ้าสั้น
ครับ โอ้ยาวตัวนี้เนาะยาว
ลูกสาวเจ้าสั้น
หน้าตาดีเอิกดี
เป็นสาว เป็นสาวใหญ่เป็นสาวใหญ่
เป็นสาว
เป็นสาวอยู่ต้องเป็นสาวใหญ่พร้อมที่สิผสมได้แล้วล่ะเรื่อง
บ่ทันผสมแม่นบ่พอนี่
แต่ว่าบ่ทันได้ผสมแต่ว่าคันมันก็สิผสมได้แล้วล่ะมันเพิ่นใหญ่แล้ว
มันพ่อผสมแล้วเนาะ
แม่น
ตามเบิ่งเฮาเบิ่งตามเขาตามหน้าตามตาเนาะ
เออ
เฉียวก็เยอะประมาณคู่นี่แหละพี่น้องเฮานี่
ลูกสาวเจ้า
สูงเท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
สูง135
135เนาะ
135อยู่ดอก
นี่พี่น้องครับ
135
สีดีลำโตยาวพุ่นน่ะลำคอดีจักบาทละพอราคาเพิ่น
ราคาก็เปิดไว้ 66,000 บาทละ
60,000 กับ 6,000 บาท
เปิดไว้ 66,000 บาท
มีบริการส่งบ่ล่ะพ่อเดี๋ยวไปส่งให้เพิ่น
กับบริการกับบ่มีแหละบ่มีรถส่งกับนั่นกะสิบ่มีกะสิกันหานั่นกะสิ
หาให้ได้บ่
หาให้ได้อยู่ดอกหาให้ได้อยู่หาให้ได้อยู่กันนั่นก็หาให้ได้อยู่
โทรมาสอบถามนำเพิ่นนะครับเท่ากันอยู่ไกลอยู่ไกลก็มีบริการคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
มีบริการคือเก่า
แม่นเฮาบ่มีรถเฮาก็
มีพี่น้องเฮาก็ต้องการ
ได้เนาะ
ก็ได้ก็เอาส่งได้คือเก่า
นั่นพี่น้องเฮา
ส่งได้คือเก่ามันบ่มีก็ส่งได้คือเก่า
ครับเป็นควายลำตัวยาวนะครับเป็นควายสาวสูง135พี่น้องครับ
135เส้น
เป็นเล็บเป็นหยังมันก็ถือว่าบ่สิหลายเนาะพ่อเนาะ
เออ
เล็บก็ได้การอยู่พี่น้องเฮานี่
นั่นละ
งามอยู่เบื้องแข้งเบื้องขานะครับอัตลักษณ์ดีนะครับเขาเปิดครับวงเขากว้างตาแต้มแก้มจ้ำข้อก็สองอ่องขาดขาวนี่ย่างใหญ่พี่น้องเฮาพุ่นน่ะนะครับมะพร้าวใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวกำไรหลังกำไรหนามีล่างๆพี่น้องครับป๊าดยืนเขาท่านนี่มาโพดเถอะละพ่อพูดอ่ะ
สาว
เงาอาดลาดไปเนาะโอ้ยแน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮา
เป็นตานั่นอยู่นั่นละหรือเบิ่งกันผู้สีนั่นกับเป็นผู้ที่เอาไปทางหน้าก็ว่ามันสิก็ไข่ยังน้อยอยู่นั่นละ
ครับครับ
หาได้ก็ซ้ำทุนต้นทุนเฮาบ่หลายหาได้ซ้ำนี่แล้วก็ชั่วสิได้ก็โอ้ยหายากอยู่กล้วยง้อกล้วยก็ได้ชั่วสิได้มาให้พี่ให้น้องก็ได้
ครับ ครับ
มันหลายอยู่แต่ว่ามันหังผู้สีนั่น
บ่ถือตัวมักเขาเนาะ
บ่ถือตัวมัก กันตัวบ่มักเพิ่นก็สิคือกันเด้ว่าซั่นดอก
แม่นก็ต้องมักเข้าอันดับแรกเนาะ
เออเป็นซั่นละ
ถ้ามีผู้มักนำก็แห่งดีเนาะพ่อเนาะ
มีผู้มักนำกับแจกเพิ่นไปปันกันไปผู้มักเลี้ยงผู้อนุรักษ์ผู้เฮามักรักเลี้ยงสัตว์ก็ได้
ครับครับอันนี้ถือว่าราคาปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงพัฒนาต่อนะครับผู้ใด
ปันน้อง
หาเงินหมานพี่น้องเฮาสงกรานต์นะครับกลับมาบ้านหาพ่อหาแม่
อยากได้
ซื้อจังซี่ให้พ่อให้แม่เลี้ยงไว้นะครับ
เฮา
เป็นเงินเจ็บเงินกำเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เทียติดทองติดลูกติดเต้ามานี่ก็สิเป็นอีกค่าหนึ่งเนาะ
เป็นอีกค่าหนึ่งแล้ว
นี่พี่น้อง
หาเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ละ
เบิ่งชัดๆมันบ่หลายตัวพี่น้องครับ
มันบ่หลายตัวมีซ้ำนี่ละเบิ่งเอา
นั่นเขาข้อการยืนแข้งขาลำตัวยาวสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับพุ่นโอ้ยแน่นอนขนาดเลยควายสาวแม่นี่ ได้การหน้าคมดีเนาะพ่อเนาะ
หน้าคมดีอยู่ ว่ามันใกล้อยู่นั่นละ ว่ามันใกล้ 66,000
66,000
เออ เปิดไว้ราคานี่ละเปิดไว้ราคา
ครับ
66,000
ต่อได้คุยได้
ต่อได้คุยได้
ก็ส่งให้ได้คือเก่า
ส่งให้ได้คือเก่า
นั่น ถือว่า แต่ว่าเน้นเน้นๆเลยคือ ให้มาเบิ่งมาเลือกเอาเนาะ
เออ แม่น แม่น
มาเบิ่งมาจับเอา
มันจังถืกใจ เออ ให้มันจังถืกใจ ก็มัน
นั่น
จังมาเบิ่งที่คอกก็ได้ เฮ้ย จังก็จังโทรมาก็ได้ ตามที่เบอร์โทรเพิ่นละ
ครับ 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 ครับ
อันมาบ่ได้ก็โทร
เบิ่งตัวนี้พ่อบัดนี้ โอ้ งามเลยควายแม่ กินหญ้าดีทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผมเบิ่งเพจมันว่ามันสิขึ้นหรอวะพ่อนี่ เบิ่งเพจเบิ่งจิมมันว่ามันห้อมขึ้นหรอวะ
เออ แล้วเบิ่งพ่อก็วางซั่นล่ะพี่
เนาะ
แม่น
มาเบิ่งบัดนี้นางเอกพี่น้องเฮา โอ้ย นี่เลี้ยงควายจังถูกต้องนี่ครับ นี่เลี้ยงควาย
หาลงละ
จับยกเชิดให้ขึ้นพี่ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยพี่น้องเฮา หน้าตาทางเขาผมว่ามันนางพญาพี่น้องครับ ป๊าด ผมเห็นตำอิดผมหัวใจเต้นตึบๆเลยพี่น้องเฮา
มาพี่มา มาพี่ มาพี่ลงไป
<coughs> เอาไว้หั่นละพ่อ พ่อไปยัง
เออ
ป๊าด ตัวจักบาทพ่อ ตัวงามๆสิ
ผู้นี้เปิดไว้ 77,000 77,000 ผู้นี้
70,000 กับ 7,000 พี่น้องเฮา
แม่น เปิดไว้ 70,000 กับ 7,000
ท้องไปพ่อ
ท้องแล้ว ท้องแล้ว ผู้นี้ท้องเอานี่แหละ 3 เดือนแล้วนี่
3 เดือนก็พอได้เนาะ
แม่น กับอันช้างอุดรเพิ่นนี่ โอ้ ได้ช้างอุดร ได้ช้างอุดรใส่ไว้ให้แล้วนี่ ช้างอุดร
เขาได้ลูกมาตัวเนาะพ่อนี่
เขาได้ผู้หนึ่งแล้วละ
ได้ผู้หนึ่งเนาะ
แม่น
ได้ลูกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือควายนี่ ผมพีเบิ่งแขวแล้วนะครับ
เออ ได้ผู้หนึ่ง
เป็นควายแขวเนี่ย ได้สามคู่พี่น้องเฮา นี่พี่น้องครับ
ได้ลูกผู้หนึ่งแล้วละ
ถ้าเฮาเบิ่ง ถ้าเฮาไล่ตามนี่
ผู้สองก็ที่นี่ละ นี่ละก็อยู่ในท้องเพิ่นนี่ละนี่
3 เดือน
3 เดือนแล้วครับ
ช้างอุดร
ช้างอุดรนี่
นั่น
เปิดนี่ละ
ป๊าด เป็นควายโชว์เขาพี่น้องเฮา เป็นควายคันพี่น้องเบิ่งก็คือ เห็นอยู่ดอกพี่น้องเฮา คันอันนี้ก็แสดงหนังดีๆนะครับ แล้วก็อยู่ไอ้กับผู้สาวที่ผู้สาวหนังอยู่นั่น นางในวรรณคดีพี่น้องเฮานี่ ควายเขาทรงนี่คือ อุ้มบาตรใหญ่ โอ้ โอ้ อันยังก็คันซ้อนใหญ่เนาะพ่อเนาะ
คันซ้อนใหญ่
โอ้ย สมองบ่เรียนนะพี่น้องเฮามื้อนี้ครับ สงสัยต้องถอนพี่น้องเฮาต้องถอน เสียงหมดไปเลยพี่น้องเฮา ป๊าด นี่พี่น้องครับนี่ ให้เบิ่งแขวเลยนี่ แขวได้สามคู่นะครับ คู่สี่ คู่สี่มันขึ้นนะครับ
เพิ่นยิงให้เบิ่งผู้เลย เพิ่นบ่
เห็น ให้ยิงเลย
เออ เพิ่นยิงให้เบิ่งเลย เห็นบ่ นั่น
ได้แขวสามคู่นะครับ คู่สี่มันขึ้นพี่น้องเฮา เป็นควายลูกเดียวเนาะพ่อเนาะ ลูกเดียว คันเฮาเบิ่งตามนี่คือบักเดียวน้อยเนาะ
แม่นแม่น
บักเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเป็นควายอ่างเขา
ได้ 3 เดือนแล้วกับพ่อช้างอุดรนี่ละ
ครับ นี่นี่นี่
ผสมเพิ่นไว้
ยาวยาว เขายาว เขางาม ลำตัวก็ยาวตัวนี้
เบิ่ง
จูงไปพุ่นมั้งวะ จูงไปบัดนี้ จูงพาย่างให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม
มาพี่มาลูกมา มาพี่มา
ควายกำลังกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ควายยามข้าวแลงควายกำลังกินหญ้านะครับ สิให้พี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเขาคักๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เท่าไหร่ก็พอราคา
ราคาก็ 77,000
70,000 กับ 7,000 เนาะพ่อเนาะ
เออ เปิดไว้ อันนี้ราคาก็เปิดไว้
มักส่ำใดให้ส่ำใดให้มา
เออ ให้มาก็
ให้มาเลย
เออ ก็บ่ ก็เปิดไว้ซื่อดอก กับนั่นก็มานั่นก็สิหลุด ก็หลุดก็ให้อยู่
ถ้าบ่หลุดบ่หยัง ถ้าเฮามีพอได้ซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกให้หลานเนาะพ่อเนาะ แม่น เฮาก็แบ่งให้พี่น้องได้เห็นบ่
แม่นแม่น
นี่พี่น้องครับ ตำหนิมีติพ่อเนาะ มีบ่
บ่มีตำหนิ บ่มีตำหนิ ขาถกขาถอนบ่มีดอก โอ้ บ่มี ตัวนี้ บ่มี จูงให้เบิ่งก็ได้ บ่ขาบ่ถกบ่ถอน เพิ่นท้องได้ 3 เดือนแล้ว เพิ่นได้ 3 เดือนแล้ว
3 เดือน ช้างอุดร
เออ ช้าง
ประกันตำหนิ ประกันท้อง
เออ นั่นละ
ตรวจแล้วบ่พ่อ
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว ผ่านแล้ว
โอ้
ผ่านเลย
งาม
เอาไปนี่ฉีดหว่านฉีดยาให้แล้ว บ่ได้เอาหยัง
วัคซีนข้อ
ฉีดยา บวม วัคซีนให้ว่า
อ๋อ ให้แล้ว ให้แล้ว
ฆ่าถ่ายพยาธิให้เบิดทุกแนว ควายอยู่นี่ตกมาอยู่นี่ต้องทำการฉีดวัคซีนให้เบิดทุกตัว เออ จังปล่อย จังปล่อยออกไป
ครับ ครับ
เออ จังปล่อย ฉีดยาวัคซีนยาถ่ายพยาธิให้เบิดทุกตัว จังปล่อยออกไป เอาไปนี่คือว่าไปเลี้ยงกินหญ้ากินฟางน่ะ ก็คือว่าโอเค ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอีก
ครับ
เออ บ่ได้เฮ็ดหยังอีก
คันท้องแล้วจังซี่ก็
เออ
ถ่ากินแต่น้องเลยบ่
เออ ถ่ากินแต่น้องอย่างเดียว <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังอีก เพราะว่า
เออ
ถ่ายพยาธิฉีดวัคซีนให้เพิ่นแล้ว
นั่น โอ้ ผมมักหน้าควายแม่นี่
เบิ่งเอาพี่น้องก็ได้นี่ละ ได้ซ้ำได้มาซ้ำนี่ละ
จับยืนนั่น ที่พอจับยืนเฮียงควาย จับยืน ผมสิเอาขอหน้าปก ป๊าด ปานนางพญาพี่น้องเฮา บุ้ย พี่น้องครับ คักแท้ควายตัวนี้แหม เอ้ย ได้การแล้วพี่น้องเฮาตัวนี้ โอ้ หน้างาม เขางาม มักแล้ว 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 ทันพี่น้องบ่ดอก พี่น้องทันผมบ่ดอก
<laughs>
โอ้ ได้การ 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 ตัวนี้แม่พ่อ ป๊าด
เปิดไว้
โอ้ งามงามงาม บ่เลี้ยงหน้าเลี้ยงตา เลี้ยงหัว เลี้ยงกระบาล เลี้ยงเขาพี่น้องครับ เป็นควายงาม เบิ่งแล้วจบ เบิ่งแล้วเฮาแย่งแล้ว จบเจียเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น
พุ่นน่ะ เขา
ก็ว่ามันสิไคอยู่แล้ว จังมาหาซื้อมาให้เปิดให้พี่ให้น้องมาเบิ่งมานั่น หาอยากได้ไปเลี้ยงนำกัน
ครับ
เออ ผู้เฮาทุนบ่หลายเฮาก็เอาซ้ำ เอาแล้วซ้ำตัวนี้ละคันเฮามีเงินหลายเฮาก็ซื้อตัวใหญ่ๆ
ครับ
สูงก็ได้คือกัน แต่ว่าเฮาทุนบ่หลาย
ผู้ทุนหน่อยเฮาก็เอาจังซี่
เฮาทุนหน่อยเฮาก็เอาจังซี่ไปก่อน ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
มันก็ นั่น ค่อยไปค่อยหาไปดอกแนวไหนก็ได้
นั่น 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 เอาปล่อยพอ ปล่อย ปล่อยไปกินหญ้า
ไปลาไปกินหญ้าบัด
ให้เล็มหญ้าพี่น้องเบิ่งกันนะ
เออย่างไป
โอ้ ปล่อยไหม ยาวพี่น้องครับ ตัวนี้ยาวยาว เขางาม พุ่นน่ะ เล็มหญ้า เอาพอฝนตกมื้อใดนี่เฮือได้จัก
ตกได้
โดนไป
สี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามื้อ
แม่น ป๊าด อยู่พุ่นตกบ่ อยู่พุ่น
บ่ บ่ อยู่บ้านนี่แห้ง เดี๋ยวนี้ย่างแห้งบ่ได้ไง เขาดัง
ตก ตก
โอ้ อยู่นี่ตกที่พอเนาะ ตก สมพอผมขี่รถมา ป๊าดโถ มันคือจังเป็นสีเขียวๆ ซั่นเด้
ตกแต่กี้มุกผู้พอลงไปลามพุ่นบ้าน แล้วนี่น้ำบ่ทันบก ลงไปบ่ได้ มันเป็นนา มันเป็นนาเพิ่น เฮาเนาะสิไปลาม มันสิไปหันไปแท้สิไปนอนน้ำเพิ่น เพราะว่ามันฮอดนา เฮ็ดนาแล้ว
ครับ โอ้
เฮาเลยบ่กล้าเอาลงไป
ครับ ครับ เลยผูกไว้แต่อยู่
เลยผูกไว้เขินๆ นั่นสิเขิน เฮาก็ไปตามๆ เขิน
ว่ามันก็นี่ดอก พอมันหญ้าหลายอยู่นี่
เออ เออ นี่ล่ะ เออ
มึงแน่ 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 ป๊าด อยู่หน้าผมบ่มี
จังซี่ล่ะ
อยู่หน้าผมบ่มีเด้ โอ้ย คักคักคัก เอาพี่น้องครับ มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด หรือ ยกคู่ยกแพ็คคู่ไปนี่มีราคาพิเศษให้เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น มีราคาพิเศษ
มีราคาพิเศษให้เด้อพี่น้องเด้อ
คันมัก นะครับ ทั้งสองก็ยกให้ได้คือกัน
ได้คือกัน นี่ล่ะพี่น้องเฮา โทรมาสอบถามพูดคุยราคา หรือว่าสอบถามรายละเอียดควายนำอีพ่อกับเบอร์นี่แหละครับนี่ 0640570803 พี่น้องเฮา เบอร์อีพ่อใหญ่บุญมา ยวนหมื่นนะครับ บ้านกระนวน ขึ้นตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น จังหวัดขอนแก่น
ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ